สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเงิน Channel นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเงินทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อันมาบ้านน้องเงินก็บ่ได้ขายขนมจีนเนาะทุกคน บ่แม่นบ่ได้ขายเด้อ น้องเงินขายทุกวัน แต่ว่าบ่ได้โพสต์ขายเนาะ คืออันเวียกงานมันหลายอีหลี เดี๋ยวจะมารีวิวสวนมะเขือ ผู้ใดก็บ่ฮู้ <laughs> นี่ทุกคน ปลูกกินเองมีหมากเลยนะ อันนี้ นี่แหละทุกคนเอ้ย อยู่บ้านเฮาก็มีความสุขดีเด้ล่ะ ไปหาไส ความสุขที่แท้จริงก็คือบ้านเฮานี่ล่ะ นี่ทุกคน ก็สิมีประมาณนี้เด้อ อันนี้ก็คือเป็นหญ้าเนาะ ก็ช่างมันเถาะ แต่ว่ามีหมากอยู่ นี่แหละทุกคน น้องเงินกะ อันมื้อวานนี่กะไปเวียกเนาะ มื้อนี้อาจจะบ่ได้ไปเนาะทุกคน แต่ว่าบางทีน้องเงินก็อาจสิไปนาถ่ายต้นหมากม่วง แล้วก็ถ่ายอันภาพบรรยากาศมาให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งเด้อ อันนี้ก็คือบ้านเฮาก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ที่เห็นอันนี้บ่แม่นบ้านเก่าบ้านร้างเด้อทุกคน บ้านคนอยู่เด้อ แต่ว่าวิถีชีวิตชนบทก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ เนี่ย นี่ ทุกคนทุกบ้านเนาะ กะสมัยโบราณเนาะ ก็สิเป็นบ้านไม้แบบนี้ล่ะทุกคน คันสมัยใหม่กะสิเป็นบ้านชั้นเดียว ก็คือบ้านอันน้องเงินเฮ็ดใหม่ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ อ่ะ กลับกล้อง อ่ะ นี่ทุกคน แต่ถ้าเป็นบ้านสมัยใหม่เนาะทุกคน ชั้นเดียวก็จะเป็นคือบ้านน้องเงินเฮ็ดประมาณนี้แหละ แต่ว่าคนลาวน่ะ ทุกคนเขาก็บ่ค่อยได้อันเน้นเฮือนครัวปานใดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้นมะม่วงต้นเก่าต้นเดิมเลยทุกคน อยากให้รีวิวบ้านก็สิประมาณนี้เนาะ แต่ว่าผู้ใดเห็นก็อาจสิว่าบ้านเก่าบ้านร้าง แต่ว่าความเป็นจริงน่ะบ่แม่นเด้อ นี่แหละ นี่ทุกคน แต่ว่าความเป็นจริงน่ะมันบ่แม่นบ้านเก่าเด้อทุกคน อันนี้ก็คือบ้านมีคนอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันก็สิเป็นแบบวิถีชีวิตชนบทหรือว่าคนลาวนั่นเองเนาะ แต่ว่าผู้ใดเฮ็ดใหม่สมัยใหม่ก็คือบ้านน้องเงินหลังส้มนั่นแหละทุกคน แต่ถ้าเป็นสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็สิเป็นประมาณนั้นเด้อทุกคน อันมาอยู่บ้านน้องเงินมาอยู่บ้านก็ครบอาทิตย์ ก็วันพฤหัสก็คือมื้อนี้แหละทุกคน แต่ว่าน้องเงินก็ แต่ถ้าเป็นไปได้น้องเงินว่าจะกลับแต่มื้อวานนี้เนาะ แต่ว่ามันมาติดงานแต่งเด้อทุกคน ก็เลยบ่ได้กลับเนาะ บ่ได้กลับ แล้วบัดนี้น้องเงินก็อาจสิกลับประมาณถึงกรุงเทพฯก็ประมาณวันจันทร์อังคารเด้อ น้องเงินก็อันเว้ากับคุณนายไว้แล้วว่า น้องเงินก็หากะโทรบอกคุณนายเมื่อเช้านี้เนาะ ว่าอาจสิถึงวันจันทร์หรืออังคาร แต่น้องเงินก็พยายามบ่ให้มันเกินอาทิตย์เด้อทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็เฮาก็ยังบ่ฮู้อีกเนาะ มื้อนั้นน้องเงินนั่นไปสับหวายเนาะ น้องเงินก็บอกว่าสิถึงวันศุกร์เนาะ เห็นบ่ทุกคน มันก็มีงานเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นอันนี้เฮาก็ น้องเงินก็เผื่อไว้ แต่ว่าน้องเงินก็อยากลงให้มันเร็วกว่านั้น แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเร็วได้ส่ำใดเนาะทุกคน กะแต่ถ้าอันน้องเงินกะ คือน้องเงินเว้าไปแล้ว น้องเงินจะกลับมาทำยูทูบเนาะ ก็คือเป็นวิถีชีวิตของบ้านเฮาเนาะ ก็คือถ่ายภาพบรรยากาศไปที่บ้าน อันนั้นก็จะเป็นหลาน เด็กๆ ก็มีแต่เป็นตาแพงทั้งนั้นเด้อ เนี่ย อันนี้ก็นางตุ๊กตาสิไปโรงเรียน โอ้ย อีหยังบ่อยากกิน
มีการอ้อย
บ่อยาก เนี่ย สบายดีกล้องติล่ะ
ไป
<laughs> ฟันก็บ่มีพี่น้องเอ้ย กินของหวานหลาย เด็กๆ ก็น่ารัก น่ารัก นี่แหละทุกคน มาอยู่บ้านเฮาเนี่ย ก็คือความสุขที่แท้จริงเนาะ ก็คือบ้านเฮานี่ละ หาไสบ่ได้อีกแล้วเนาะทุกคน เนี่ยสิเป็นประมาณเนี้ยทุกคน น้องเงินก็ตื่นมากะพยายามให้ได้คลิปมื้อละคลิปเนาะ แต่เป็นไปได้ก็อยากได้หลายๆ คลิปเนาะ แต่ว่าเวลามันบ่ค่อยมี มื้อวานนี้น้องเงินอันไปบ้านอันอีตาวัน พ่อใหญ่วันนะทุกคน ก็บ่ได้ถ่ายเนาะ ฟ้ามันร้อง แล้วก็ฝนมันตก แล้วก็บ่ได้ถ่าย แล้วก็อันน้องเงินถ่ายแบบแวบๆ อันนั้นน่ะ ฟ้ามันนั่นลดลงแล้วเนาะ มันบ่ได้ร้อง แต่ว่าฝนก็ยังมีฝอยๆ แต่ว่าน้องเงินก็เลยพยายามได้ส่ำนั้นเนาะทุกคน นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจน้องเงินกับเงิน Channel เด้อทุกคน แล้วก็ช่องยูทูบเนาะ ผู้ใดอยากกินข้าวปุ้นแห้งน้องเงินก็ยังขายเด้อ น้องเงินให้น้องส่ง แต่ว่าคือน้องเงินมาบ้านน่ะ น้องเงินบ่ได้โพสต์ขาย แต่ว่าน้องเงินก็ขายปกติเนาะ น้องเงินอันส่งมาบ้านประมาณ 100 ห่อนะทุกคน ก็คือเบิดแล้วเนาะ ก็ยังเหลือบ่หลายเนาะ หลานก็ให้น้องเงินตำสู่กิน แต่ว่าน้องเงินก็ยังบ่มีเวลาตำสู่เพิ่นกินเนาะ แล้วก็ให้ญาติพี่น้องไปนำ แล้วก็ส่งให้ลูกค้านำ มันก็เลยเบิด น้องเงินก็เสียดาย เดี๋ยวน้องเงินส่งมาใหม่กับปลาแดกเนาะทุกคน ผู้ใดอยากได้เนาะ ขนมจีนน้องเงินก็สั่งส่งคือเก่าเด้อทุกคน บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้น้องเงินก็ขอบบุญขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ เนาะ อันนี้ก็บ่มีตากล้อง <laughs> ขอบบุญขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็เบิ่งคลิปให้น้องเงินเนาะทุกคน น้องเงินก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ แต่ถ้าผู้ใดอยากให้น้องเงินกลับมาทำยูทูบอยู่ที่บ้านก็กดติดตามน้องเงินไว้หลายๆ เด้อทุกคน น้องเงินก็อยากมาอยู่บ้านแล้วล่ะ เพราะว่าน้องเงินไปทำงานก็เป็นเวลานานแสนนานเนาะ 12 ปีนะทุกคน น้องเงินก็อยู่กับคุณนายก็บ่เคยย้ายงานไปไสเนาะ น้องเงินก็อันนี้ก็สิเป็นปีสุดท้ายแล้ว น้องเงินบอกกับคุณนายว่าน้องเงินนั่นสิไปอยู่นำเพิ่นเนาะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม ชีวิตน้องเงินไปเรื่อยๆ เด้อทุกคน น้องเงินบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเด้ออยู่กรุงเทพฯ เพราะว่าเนื่องจากงานแด่ แล้วกะน้องเงินกะแบบอีหยังน้องเงินกะ นั่นแหละทุกคน กะงาน มีงานแด่ แล้วกะหลายๆ อย่างเนาะ น้องเงินกะบ่มีเวลามาถ่ายเนาะ น้องเงินมีโอกาสมาบ้านกะสิประมาณนี้เด้อทุกคนเนี่ย อันนี้ก็ลูกหลานเขาเจ้าเด้อ บ่แม่นลูกหลาน <laughs> ลูกหลานเขาเจ้าก็คือหลานของเฮา คนใกล้บ้านเนี่ย อันนี้จะเป็นหลานของเฮาเองเด้อ บ๊ายบายทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์อะ บ๊ายบายไว้ อันนี้จะเป็นหลานเฮาเด้อทุกคน ไปแหละทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันนี้ก็บ่มีตากล้อง โอ้ย